นี่คือนายกอนายขอนายขอนายกอกินข้าวกับปลาทูนายขอกินข้าวกับน้ำพริกนายคอกินแกงส้มวันหนึ่งนายกอชวนนายขอและนายขอกินข้าวเกิดอะไรขึ้นทั้งสามคนได้กินกับข้าวสามอย่างนายกออยากซ่อมบ้านนายขอและนายคอมาช่วยบ้านซ่อมเสร็จเร็วนายขอไม่อยู่บ้าน นายกอและนายขอช่วยกันดูแลบ้านให้ในายขอไม่ต้องมียามนายกอมีกล้วยนายขอเก่งขนมนายขอเก่งศิลปะปรึกษากันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบสามคัคคีในถุงที่สวยงามนางจอมีสวนปาล์มนายงอรู้เรื่องน้ำมันคุยกันเกิดการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลให้กลุ่มของนายทอทอทอเอาไปปั่นกระแสะไฟฟ้า ให้กลุ่มนายน,นอบอปอใช้ในการสีข้าวเหลือแกลบกลับไปให้หนายกอขอขอทำเป็นปุ๋ยเพราะพันไม้แบ่งแ oh, oh. จกจ่ายช่วยกันปลูกเป็นป่าชุมชนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้อยู่ที่ทุกคนในชุมชน